เพราะว่าองค์นี้เนี่ยมูลค่าหลายล้านนะครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับมีไม่เยอะนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมเนื้อนิยมนะครับด้านหน้าด้านหลังครับ ก็ขอจัดแค่5องค์นี้นะครับสำหรับรุ่นนี้เนื้อนี้นะครับ5องค์นี้เท่านั้นนะครับขอไม่นำมาจัดโปรแล้วนะครับจะมอบให้เพียงแค่5องค์นี้เป็น5องค์สุดท้ายนะครับ เพราะว่าในปีหน้าเนื้อนี้แบบนี้นะครับ จะเป็นพระสมเด็จที่มีมูลค่าสูงมาก นะครับจริงๆก็สูงอยู่แล้วแหละครับแต่เพียงแค่ว่าเราอยากนำมาแบ่งปันให้ท่านสมาชิกได้ครอบครองกันนะครับ ก็ องค์นี้นะครับจริงๆมูลค่าต้องหลัก20ล้านขึ้นนะครับ ตอนนี้เป็นเนื้อที่เขาเรียกว่าเก่าตาเปล่าครับ เห็นครั้งแรกนี่ก็ ไม่ต้องตีกล้องเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับนี่คือ ความเก่านี่โดยธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับคราบลักที่ลงไปซึมบริเวณเนื้อนะครับนี่แบบเขาเรียกว่าเกาะเข้าไป จะเป็นเนื้อเดียวกับพระหนาแน่นมากนะครับแล้วก็มีคราบแคลไซต์ขึ้นมาปกคลุม ทับซ้อนในส่วนของคราบลักอีกทีหนึ่งนะครับ ผมให้แค่5องค์นี้5องค์สุดท้ายของพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมเนื้อนี้นะครับ จะขอจัดโปรแค่เพียงแค่5องค์นี้เท่านั้นนะครับที่จะให้นะครับ ต่อไปนะครับเนื้อนี้จะไม่นำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษในราคานี้แล้วนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ก็ถือว่า5องค์นี้เป็น5องค์ส่งท้ายปีแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่เห็นก่อนนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับ ปีหน้าจะตั้งมูลค่าไว้ค่อนข้างสูงมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเลยนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อนี้นะครับ5องค์นี้ใครมีกำลังนะครับเก็บได้เก็บเลยนะครับ ชุดนี้ผมส่งเข้าประกวดกับท่านอาจารย์ณัฐพลด้วยนะครับก็ ตรวจผ่านนะครับ ตามมาตรฐาน ที่มี ISO มารองรับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งเข้าประกวด2องค์นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัลกันนะครับ ในวันที่17 นะครับที่ The Icon ที่โรงหนังนะครับ ที่3 นี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมเนื้อที่สวย ที่สุดนะครับเท่าที่เห็นมานะครับ ยกเว้นดินเกาลินนะครับอันนั้นต้องยกให้เลยนะครับดินเกาลินนะครับ แต่สำหรับเนื้อนี้เขาเรียกว่ามีความเป็นธรรมชาติเนื้อนิยมนะครับ ที่มี ความเก่าตามกาลเวลานะครับเนื้อขาวสวยนะครับ องค์นี้พิมพ์นี้นะครับขั้นต่ำปีหน้าจะตั้งประมาณ20ล้านนะครับศูนย์หายไป2ตัวนะครับ หมื่นแสนล้าน3ตัวนะครับ3ตัว20ล้าน โอ้โหสวยงามนะครับเดี๋ยวลอง ลงมา ดูซิเป็นยังไงนะครับ เนื้อหาจัดขนาดไหนนะครับ บอกได้เลยนะครับใครเห็นก่อนเก็บซะนะครับเดี๋ยวจะหาว่ากระผมไม่เตือนนะครับ บอกได้เลยว่า สุดๆจริงๆนะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับ เก็บแค่5องค์นี้ก็สุดยอดแล้วครับ เป็นเศรษฐีละนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ โอ้เนื้อนะครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าเนื้อจัดจริงๆนะครับเนื้อแบบ สุดๆนะครับ ขนลุกนะครับส่องไปนี่แบบ ขนลุกมากๆเลยนะครับ ไม่ได้ปวดปัสสาวะนะครับ ขนลุกจริงๆนะครับเพราะว่า ดูแล้วแบบคลาสสิกมากๆนะครับ ใครได้ครอบครองก็ถือว่าเป็นมีบุญมีวาสนา จริงๆนะครับเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์นะครับบุญเก่า บุญสัมพันธ์ที่จะได้ไปครอบครองนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะมีปัญญานะครับที่จะได้เห็น นะครับว่าของจริงเป็นอย่างไรนะครับหลายๆท่านผมเชื่อว่าคนที่ศึกษาพระสมเด็จยุคเก่าๆนะครับ ยังหลงทางกันอยู่นะครับ ยังไม่รู้ว่าพระแท้ๆองค์จริงๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับ มีหลายท่านถามส่วนตัวผมมาว่าเชื่อที่องค์ครูผมไม่เคยเชื่อเลยนะครับอันนี้ส่วนตัวนะฮะความคิดเห็นนะครับ ไม่เคยเชื่อเลยนะครับก็ฟังสนุกสนานได้นะครับ ผมเชื่อในเรื่องของหลักฐานที่มาที่ไปนะครับส่วนใครจะ เชื่อตามผมหรือไม่เชื่ออันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ ก็ เอาเป็นว่าผมเองมีหน้าที่มา ทำหน้าที่สืบทอดนะครับถ่ายทอดพระแท้ของสมเด็จพระจารย์โตของจริง นะครับเรามาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เรานำหลักฐานนำข้อมูลต่างๆของจริงมานะครับคุณหาพระแบบนี้ ที่มีความเก่าแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาเปรียบเทียบกันนะครับว่าพระแท้ นะครับ ของคุณที่มีเก่าได้ขนาดนี้ไหม พระแท้ต้องเก่าถึงยุคจริงๆนะครับ150 กว่าปีนะครับ นี่นะครับพระแท้ต้องแบบนี้ ไปดูรุ่นถัดไปนะครับสำหรับ นะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดในการแบ่งปันพระสมเด็จวัดระฆัง ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะคะ อัญมณีหยกสวยๆ โดยเราจะเริ่มเวลา 18 นาฬิกานะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ ชื่อว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะคะ มาชมไลฟ์สดนะคะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ